เวลาเก็บเข้าผนังก็เป็นชั้นวางของประดับตกแต่ง เวลาดึงออกมาก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือทำงานก็ได้ สำหรับขั้นตอนการทำมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็ทำขา ขั้นตอนที่ 2 ก็ทำหน้าโต๊ะ แล้วขั้นตอนที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการทำอุปกรณ์ที่จะยึดขา แล้วก็บานพับของโต๊ะ แล้วก็ขาโต๊ะแค่นั้นเองครับ 3 ส่วน ซึ่งก็ใช้อุปกรณ์ที่หาไม่ยาก ทำจากบานพับประตูเรานี้เองครับ ไม้ที่ใช้ทำมี 2 ขนาดครับ 1 เป็นไม้หน้า 4 หนา 2 เซน ถ้าเราไปซื้อตามร้านขายไม้สน ยาว 6 เมตรก็จะแผ่นละประมาณ 300 กว่าบาทต้นๆครับ ไม้ชิ้นที่ 2 เป็นไม้หน้า 2 ครึ่ง ความหนา 2 เซนเช่นกันครับ ซื้อตามร้านก็เส้นละ 250 ประมาณนี้ เราใช้อย่างละเส้นรวมเป็น 2 เส้นทั้งหมดครับ เราจะทำส่วนที่เป็นหน้าโต๊ะก่อนนะครับ อันดับแรกใช้ไม้หน้า 4 มาตัดความยาว 80 เซน ซึ่งไม้ 1 แผ่นยาวจะนำมาตัดได้ 7 แผ่นเล็กนำมาวางเรียงกัน แล้วนำไม้แผ่นเล็กมาตัดความยาว 59 เซน ทั้งหมด 3 ชิ้นเพื่อจะนำมาทำเป็นคานและเป็นชั้นวางของ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งตัดความยาว 25 เซน เมื่อได้คานครบ 4 ชิ้นแล้วก็นำมาทากาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็นำไปติดตามรูปเลยครับ รอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับ ให้กาวแห้งดีแข็งแรงแล้วเราค่อยกลับหน้าโต๊ะ ก่อนที่เราจะตอกตะปูยึด เราก็มามาร์กจุดเพื่อเป็นแนวตอกตะปูก่อนนะครับ ลืมบอกไปครับ ตอนที่เราติดคาน คานตัวบนห่างขอบโต๊ะ 3 เซนครึ่ง คานตัวล่างห่างขอบโต๊ะ 12 เซนครับ เราก็จะได้แนวตอกตะปูเพื่อยึดหน้าโต๊ะกับคานด้านล่างนะครับ ตรงกัน หากเราใช้ตะปูตอกนะครับ เราอย่าลืมตัดหัวตะปูออกก่อนนะครับ แล้วค่อยนำไปตอก ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยในส่วนของการทำหน้าโต๊ะนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำขาโต๊ะนะครับ โดยเริ่มจากนำไม้แผ่นเล็กมาตัดความยาว 77 เซนให้ได้ 2 ชิ้นนะครับ และตัดขนาดความยาว 59 เซนครึ่งอีกชิ้นหนึ่งครับ นำไม้ทั้ง 3 ชิ้นมาประกอบเข้ากันนะครับ ตามรูปข้างต้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะตอกตะปูนะครับ เราอย่าลืมใช้กาวลาเทคทาก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำบานพับแล้วครับ เราซื้อบานพับมา2ตัวนะครับนำมาผ่าครึ่ง ก็จะได้ชิ้นเล็กทั้งหมด4ชิ้นนะครับ แล้วนำบานพับ2ชิ้นนะครับ มาผ่าอีกครั้งหนึ่งผ่าตามรูปนะครับเพื่อให้ได้บานพับอีกแบบหนึ่งตามรูปเลยครับ เสร็จแล้วเราจะได้บานพับขนาดเล็ก2แบบแบบนี้เลยครับ โดยแบบทางด้านซ้ายเราจะนำไปติดขาโต๊ะนะครับ ส่วนแบบทางด้านขวานะครับเราจะนำไปติดหน้าโต๊ะนะครับ แล้วเราก็ทำการยึดบานพับใส่ขาโต๊ะแล้วก็หน้าโต๊ะได้เลยครับตามนี้เลยครับ ต่อไปเรามาทำที่ล็อกขาโต๊ะกันนะครับ ซึ่งจะทำให้โต๊ะเราแข็งแรงไม่โคลง โดยนำเหล็กกล่องนะครับขนาด1 คูณ 2 นิ้วนะครับมาตัด2ท่อนท่อนละ7เซนแล้วเราก็ ผ่าเหล็กให้ได้ตามรูปเลยนะครับ โดยจุดที่เราจะพับเหล็กลงมา เราผ่าเหล็กตรง2มุมนั้นนะครับ ผ่าลึกลงมาแค่1เซนนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ผ่าหน้ากว้างทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ตัดออกมา จะได้ตามรูปนะครับ เมื่อผ่าเหล็กเสร็จแล้ว เราก็นำเหล็กมา งอดัดตามรูปเลยนะครับ แล้วก็ นำมาลบเหลี่ยมแล้วก็ตกแต่งนิดหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็นำมาเจาะรูตามรูปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการประกอบโต๊ะกันแล้ว โดยการนำขานะครับมายึดกับหน้าโต๊ะก่อน แล้วนำตัวล็อกขาโต๊ะนะครับ มายึดติดกับหน้าโต๊ะนะครับ โดยการยิงน็อตยึดไว้เลยนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองขานะครับ สำหรับคานโต๊ะคานแรก ด้านที่เรายึดขาโต๊ะให้ห่างจากขอบโต๊ะ 12 เซนนะครับ ในส่วนของการประกอบหน้าโต๊ะกับขาก็เรียบร้อยลงแล้วครับ นำชิ้นงานไปลงยูริเทน 2-3 รอบตามใจครับ ต่อไปเรามาทำที่ล็อกโต๊ะนะครับ ตอนที่เราพับโต๊ะขึ้นเก็บนะครับ จากการที่เราทำที่ล็อกขาโต๊ะมันจะมีเหล็กที่เศษอยู่นิดหนึ่งพอดีพอดีกับการใช้งานเลยครับนำมาดัดตามรูปนี้ครับ แล้วเจาะรู ใช้แหวนรองแล้วนำไปยึดไว้ยังตำแหน่งที่ปลายโต๊ะจะพับขึ้นมาเก็บครับ แล้วนำโต๊ะมายึดกับผนัง ตำแหน่งที่ผมติดบานพับ มันจะตรงกันกับโครงเหล็กของผนังนะครับ แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน เราก็พิจารณาตามความเหมาะสม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราพับโต๊ะขึ้นเก็บ ก็จะเป็นชั้นวางของตกแต่งบ้าน เราสามารถนำของกระจุกกระจิกนะครับ ของแต่งบ้านมาติดตกแต่ง ยึดไว้แบบถาวรเลยนะครับ ว้าว น่ารักลงตัวเลยครับ
มาเด้อกินข้าว
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ